รู้หรือไม่บ้านหนึ่งหลังปูนหนึ่งถุงทำอะไรได้บ้างจะก่อจะฉาบจะเทผสมยังไงคลิปนี้มีคำตอบและที่สำคัญแกร่งชัวร์รักโลก สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องงานปูนนะครับซึ่งโดยปกตินะครับเราจะไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องงานปูนกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นพื้นฐานนะครับที่หลายๆท่านหรือช่างหลายๆคนเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่รู้คลิปนี้จะได้พูดถึงพื้นฐานความรู้ของงานไม่ว่าจะเป็นงานก่อหรืองานฉาบนะครับผมและวันนี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการบ้านพิสาสิรินะครับของคู่ฮักนักพัฒน์ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีทั้งงานฉาบนะครับที่เตรียมกำลังจะฉาบนะครับรวมถึงงานก่อนะครับที่กำลังก่ออยู่เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะได้เห็นหน้างานนะครับว่าหน้างานเนี่ยทำงานกันอย่างไรอะไรนะครับคืองานก่ออะไรคืองานฉาบอะไรคืองานเทนะครับวันนี้เรารู้กันครับการเลือกใช้ปูนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับหน้างานเพื่อให้ช่างนั้นทำงานได้สะดวกรวดเร็วและง่ายที่สุดรวมถึงเจ้าของบ้านนะครับได้บ้านที่ตรงสเปคได้ของที่ตรงสเปคด้วยนะครับสำหรับหลังนี้นะครับเราเลือกใช้เป็นปูนบัวซูเปอร์นะครับสูตร สี่สิบ กิโลกรัมซึ่งจะเข้มข้นนะครับเท่าปูนซีเมนต์ผสมทั่วไปนะครับห้าสิบ กิโลกรัมซึ่งเป็นสูตร Gogreen นะครับที่ทางแบรนด์เนี่ยเคลมว่าเป็นปูนที่สามารถช่วยลดก๊าซเรือนกระจกรักโลกและลดโลกร้อนได้นะครับสำหรับงานก่อนะครับซึ่งจะมีความเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแล้วก็ยึดเกาะได้ดีสำหรับงานฉาบเลยนะครับก็คือความเหนียวลื่นในการฉาบนอกจากนั้นเนี่ยยังได้งานฉาบที่แข็งแรงนะครับและมีความเรียบเนียนไม่มีรอยแตกร้าวด้วยครับสำหรับอัตราส่วนการผสมเพื่อการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านหรือช่างมือใหม่นะครับที่กำลังเรียนรู้นะครับให้อ่านข้างถุงเลยนะครับข้างหลังเนี่ยจะมีบอกนะครับอย่างงานก่อเนี่ยเราใช้ปูนซีเมนต์นะครับตราดอกบัวซุปเปอร์หนึ่งส่วนเราตักมาหนึ่งส่วนเนี่ย เราใช้ทรายหยาบสำหรับงานก่อเนี่ยสามส่วนบวกน้ำอีกหนึ่งหนึ่งส่วนนะครับผสมกันให้เข้ากันนะครับสำหรับงานก่อส่วนงานฉาบเนี่ยเราจะแบ่งฉาบเป็นสองขั้นตอนนะครับขั้นแรกก็คือการขึ้นชั้นแรกนะครับส่วนงานฉาบทับหน้าขั้นที่สองเนี่ยจะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับขั้นแรกเนี่ยก็คือใช้ปูนบัวซุปเปอร์เนี่ยหนึ่งส่วนใช้ทรายเนี่ยเป็นทรายละเอียด สองจุดห้า ส่วนบวกน้ำอีกหนึ่งส่วนส่วนการฉาบทับหน้านั้นจะใช้ปูนบัวซุปเปอร์นะครับหนึ่งส่วนและใช้ทรายละเอียดอีกสามส่วนบวกน้ำหนึ่งส่วนนะครับก็จะทำการฉาบทับหน้าเพื่อเก็บงานละเอียดแต่มีข้อควรระวังนะครับสำหรับงานเทหรืองานหล่อโครงสร้างต้องเป็นโครงสร้างนะครับที่มีข้อกำหนดจากวิศวกรโดยใช้ strength นะครับไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบ เค เอส ซี นะครับหรือกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนั่นเองถ้าบ้านหลังนั้นนะครับหรือโครงสร้างส่วนนั้นเนี่ยทางวิศวกรได้ออกแบบไว้ใช้คอนกรีตที่ strength ไม่เกินหนึ่งร้ ร้อยแปดสิบ เค เอส ซี นั้นสามารถใช้ปูนบัวซูเปอร์นะครับในการผสมและหล่อโครงสร้างส่วนนั้นได้ เช่น พวกงานพื้นนะครับหล่อท็อปปิ้งนะครับพวกเสาเอ็นทับหลังที่ระยะไม่ได้ยาวหรือใหญ่มาก strength หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยยังมีให้เห็นการผสมนะครับก็จะเป็นการผสมโดยใช้ปูนหนึ่งส่วน ใช้ทรายหยาบนะครับสองส่วน แต่จะมีหินเข้ามานะครับหินอีกสี่ส่วน บวกน้ำอีกครึ่งส่วน ผสมให้เข้ากันนะครับและทำการหล่อโครงสร้างทั่วไปได้นะครับสำหรับงานฉาบหลังนี้นะครับเราจะใช้เป็นปูนบัวฟ้านะครับสูตร ห้าสิบ กิโลกรัมผสมทรายละเอียดในการฉาบ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าก่อนงานฉาบเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับเจ้าของบ้านที่ท่านจะต้องรู้นะครับซึ่งก่อนที่เราจะทำงานฉาบสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ การกรีดผนังฝังท่อไฟนะครับแบบนี้นะครับก็คือทางเจ้าของบ้านนะครับจะทำการ mark จุดหรือชี้จุดนะครับว่าเราเนี่ยต้องการจุดไฟตรงไหนบ้างนะครับบนผนัง หรืออาจจะทำตามแบบก็ได้นะครับถ้าเรามีการเตรียมแบบที่ดีมาก่อนหน้านั้น แบบนี้นะครับ จุดสวิตช์นะครับจุดปลั๊กต่างๆ หลังจากนั้นนะครับช่างก็จะต้องทำการจับเสียม จับเสียมก็คือการจับทำระดับแบบนี้ไว้นะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เพื่อให้เป็นแนวเป็นระนาบในการที่จะปาดสามเหลี่ยมเวลาเราฉาบ หลังจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะฉาบเนี่ยจะต้องทำการตีตะแกรงนะครับตะแกรงแบบนี้หรือช่างอาจจะเรียกว่าตะแกรงกงไก่ตามแนวเสาแบบนี้ซึ่งมักจะเกิดรอยร้าวอยู่บ่อยๆแต่สำหรับงานฉาบที่มีขนาดใหญ่นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับเป็นปูนฉาบสูตรพิเศษนะครับปูนบัวพลัสนะครับซึ่งปูนตัวนี้นะครับเป็นสูตรพิเศษนะครับเหมาะสำหรับงานฉาบโดยเฉพาะผสมสารที่ทำให้เกิด magic bubble นะครับทำให้ผสมง่ายอุ้มน้ำสูงฉาบลื่นและไม่ต้องผสมน้ำยาช่วยฉาบใช้ในงานฉาบโดยเฉพาะครับและที่สำคัญเลยนะครับเจ้าของงานนะครับจะได้งานที่เรียบเนียบสวยเสร็จไวดังนั้นนะครับปูนบัวฟ้าและบัวซูเปอร์นะครับถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับทุกงานปูนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานก่องานฉาบและงานเทโครงสร้างขนาดเล็กครับและที่สำคัญคือได้มาตรฐานการผลิตอุตสาหกรรมสัญลักษณ์ Gogreen เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเรียกได้ว่าปูนบัวเป็นปูนที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่ผมเลือกใช้ครับ